ขออนุญาต นำตัวอย่างแผนธุรกิจ มานำเสนอนะครับ แผนธุรกิจ จะต้องประกอบด้วย บทสรุปผู้บริหาร กิจกรรม ประกาศ อันนี้นำมาจากสารบัญนะครับ ก็จะต้องมีบทสรุปผู้บริหาร กิจกรรมประกาศนะครับ บทที่บทที่ก็เป็นบทนำคำจัดคำจำกัดความของธุรกิจ กลยุทธ์นะครับ สภาวะอุตสาหกรรม อันนี้เขาทำนมข้าวนะครับ อุตสาหกรรมนมพร้อมดื่ม นมถั่วเหลือง ภาวะอุตสาหกรรมนะครับ ภาวะอุตสาหกรรม การวิเคราะห์สภาพการแข่งขันของอุตสาหกรรมครับ การวิเคราะห์จุดแข็งจุดอ่อนโอกาสอุปสรรค การวิจัยตลาดและวิเคราะห์ผลนะครับที่บทที่ห้านี่ก็เป็นแผนการตลาดนะครับ วัตถุประสงค์ทางการตลาด วัตถุประสงค์การขาย การแบ่งส่วนการตลาด การวางตำแหน่งผลิตภัณฑ์ กลยุทธ์ทางการตลาด ก็มีผลิตภัณฑ์ราคาช่องทางการจำหน่าย การส่งเสริมการตลาด แผนปฏิบัติการ แผนการผลิต แล้วก็ทีมผู้บริหารนะครับ ก็มีการบริหารบุคคลนะครับ แผนการเงิน ก็มีนโยบายการเงิน นโยบายการบัญชีนะครับ สมมติฐานในการจัดทำงบการเงิน การวิเคราะห์ทางการเงิน การวิเคราะห์ ทางการเงินในกรณีต่างๆนะครับ การประเมินผลและการควบคุม แผนฉุกเฉินสำหรับเหตุการณ์ที่อาจเกิดขึ้นได้ แล้วก็มีภาคผนวก ภาคผนวกก็มีตารางหนึ่ง ปริมาณแคลเซียม สารอาหาร ตารางสอง ตารางสาม สี่ห้าหกเจ็ดนะภาคผนวกกขคภูมิ ก็เป็นอ้างอิงนะครับ ส่วนอ้างอิง แล้วก็เป็นบรรณานุกรมนะครับ ก็ส่วนอ้างอิง นะครับ ในแผนธุรกิจร้านดอกไม้ฟ้าใสนะครับ ก็มีบทสรุปผู้บริหารนะครับ แล้วก็ มีประวัติกิจการภาพรวมของกิจการนะครับ แล้วก็ มีการวิเคราะห์สถานการณ์นะครับ จุด เอ่อแล้วก็เรียกว่าปัจจัยภายในนะครับ จุดแข็งนะครับ จุดอ่อนนะครับ โอกาสนะครับ แล้วก็อุปสรรคนะครับ แล้วก็วัตถุประสงค์เป้าหมายทางธุรกิจนะครับ เป้าหมายธุรกิจก็ทำอะไรบ้างนะครับ แล้วก็แผนการตลาดนะครับ ในกลุ่มบุคคลธรรมดาก็มีระดับล่าง ระดับกลาง ระดับสูง อันนี้ก็คือกลุ่มลูกค้าเป้าหมาย Customer Group นะครับ นิติบุคคลแบ่งเป็นอะไรบ้างนะครับ แล้วก็สิ่งที่ลูกค้าต้องการ customer need นะครับ ประโยชน์ที่ลูกค้าได้รับนะครับ ความสะดวกต่อลูกค้านะครับ การรับรู้ข่าวสารของลูกค้า ส่วนผสมทางการตลาด Marketing Mix นะครับ ผลิตภัณฑ์ Product การจัดแบบช่อ การจัด หรือรูปแบบผลิตภัณฑ์นะครับ การจัดงานแต่งนะครับ ราคา ปัจจัยในการตั้งราคาก็มีต้นทุนนะครับ มีต้นทุนประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับ แล้วก็มีทุน การวิเคราะห์จุดคุ้มทุนนะครับ อันนี้นี่น่าสนใจนะครับ การวิเคราะห์จุดคุ้มทุนเขาใช้สูตรต้นทุนคงที่นะครับ เอาราคาขายต่อหน่วยลบต้นทุนแปรผันต่อหน่วยนะครับ ก็จะออกมาเป็น ต้นทุนคงที่ นะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบสอง หน่วยต่อเดือนหรือ หก หน่วยต่อวันนะ ก็มา เอาราคาขายต่อหน่วยนะครับลบด้วยต้นทุนแปรผันต่อหน่วย ก็ก็จะได้ราคา ก็สถานที่ตั้งนะครับ คู่แข่งนะครับ โครงสร้างราคานะครับ ค่าบริการนะครับ อัตราค่าบริการในการจัดดอกไม้นะครับ ช่องทางการจัดจำหน่ายก็จะจำหน่ายด้วยวิธีใดบ้าง วิธีการชำระเงินลูกค้า จะชำระด้วยวิธีใดนะครับ ส่งเสริมการขายโปรโมชั่นจะทำยังไงนะครับทำป้ายลงโฆษณาทำบัตรส่วนลดอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ ทีนี้ก็มาถึงแผนบริหารบุคลากรและการจัดโครงสร้างองค์กร ก็จะมีผู้จัดการ มีโครงสร้างนะครับ มีโครงสร้างผู้ถือหุ้น มีหุ้นใครบ้างอะไรเนี่ยนะครับ ก็ลงมา แผนบุคลากรจำนวนวันเวลาการทำงานนะครับนะ แล้วก็มีแบ่งเป็นฝ่ายๆนะครับ แผนปฏิบัติ แผนการผลิตแผนปฏิบัติการคุณภาพนะครับ ก็มีแบ่งเป็นคุณภาพทำอะไรบ้างนะครับ การบอกแบบกระบวนการผลิต เริ่มจาก output ไปสู่ input ไปสู่ output นะครับ แล้วก็การออกแบบสินค้านะครับ แล้วก็มีวัตถุประสงค์ในเบื้องต้น การจัดวางรูปแบบ การเตรียมวัสดุ การเตรียมดอกไม้และใบไม้ ก่อนใช้งาน ขั้นตอนการจัดดอกไม้ อันนี้ก็เป็นรายละเอียดปลีกย่อยนะครับ การออกแบบผังประกอบการก็สถานที่นะครับ ว่าจะจัดวางรูปร้านยังไง การออกแบบระบบงานมีการแบ่งหน้าที่กันทำนะครับ ตั้งแต่ผู้จัดการจนถึงฝ่ายบัญชีนะครับ แผนการเงินสมมติฐานทางการเงินก็มีค่าใช้จ่ายอะไรบ้าง นะครับ ก็ตั้งเป็นค่ากลางไว้นะครับ ก็ มีงบกระแสเงินสดนะครับ ก็แต่ละเดือนออกมานะครับ ก็ตั้งแต่ รายการดำเนินงานเงินสดรับการขายเงินสดรับเงินสดจ่ายซื้อจากไหนขนส่งค่าใช้จ่ายเงินเดือนค่าสาธารณูปโภคค่าเช่าสถานที่วัสดุสิ้นเปลืองไปค่าจ่ายเบ็ดเตล็ดรวมเงินสดจ่าย เงินสดรับจ่ายสุทธิก็รายรับลบรายจ่ายก็เหลือสุทธิรายการทางการเงินเงินสดต้นงวดเงินสดรับ ก็จ่ายเหลือสุทธิเท่าไหร่เงินกู้ยืมมีไหมนะครับนะเงินซื้ออุปกรณ์แบ่งกำไรคืนหุ้นส่วนไหมนะครับ เงินสดคงเหลือปลายงวดเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ก็จะเป็น งบกระแสเงินสดที่ออกมาเป็นแต่ละเดือนแต่ละเดือนแล้วก็ มีการดำเนินการจัดทำนะครับ ก็ตั้งตั้งแต่ปีนะตั้งมกราถึงถึงธันวานะครับ แล้วก็งบประมาณทางการเงินนะครับ ก็ ออกมาเป็นงบประมาณนะครับออกเป็นงบการเงินนะครับงบการเงินก็เป็นการแสดงสถานะทางการเงินก็ตั้งแต่รายได้จากการดำเนินงาน ขายสุทธิเท่าไหร่นะครับต้นทุนเท่าไหร่นะ สินค้าคงเหลือเท่าไหร่ซื้อมาเท่าไหร่นะครับบวกค่าขนส่งเมื่อซื้อต้นทุนขายไว้ขายนะครับแล้วก็หักสินค้าคงเหลือปลายงวดนะครับต้นทุนขายกำไร ค่าจ่ายในทางการงานมีเงินเดือนมีค่าสาธารณูปค่าเช่าค่าวัสดุค่าตกแต่งร้านค่าเอกสารค่าใช้จ่ายเบ็ดเตล็ดค่าเสื่อมราคาค่าเสื่อมราคารถ ค่าเสื่อมราคาอะไรต่างๆนะครับแล้วก็กำไร อ่าก็เป็นรวมค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานแล้วก็มีกำไรขาดทุนก่อนหักภาษีหักภาษีเท่าไหร่นะครับหมายเหตุนะครับ กำไรสุทธิตั้งแต่หนึ่งบาทแรกถึงหนึ่งล้านบาทเสียภาษีอัตรา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็ การเสียภาษี เอส เอ็ม อี เฉพาะรายที่มีทุนจดทะเบียนชำระแล้วไม่เกินห้าล้านบาทมีเงื่อนไขหนึ่ง กำไรสุทธิตั้งแต่หนึ่งบาทแรกถึงหนึ่งล้านบาทเสียภาษี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ กำไรสุทธิตั้งแต่หนึ่งล้านบาทหนึ่ง หนึ่งล้านขึ้นไปนะถึงสามล้านเนี่ยเสีย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับกำไรสุทธิสามล้านถึง ขึ้นไปสามล้านขึ้นไปเสีย สามสิบเปอร์เซ็นต์ นี่นี่ก็เป็นงบดุลล่วงหน้านะที่ทำไว้ของก็เป็นการคาดการณ์ล่วงหน้านะสามารถทำได้นะครับหนี้สินและส่วนผู้ถือหุ้นเป็นเท่าไหร่นะครับ ทีนี้ พอเสร็จแล้วนะครับเขาก็จะมาคิด ที่น่าสนใจก็คือมาคิดอัตราส่วน ทางการเงินนะครับก็เรื่องสภาพคล่อง เพื่อให้กิจการดำเนินการไปได้เนี่ยก็ควรจะคิดเรื่องของอัตราส่วนวิเคราะห์อัตราส่วนทางการเงินก็เรื่องสภาพคล่องอันดับแรกนะครับก็ในเรื่องของสภาพคล่องก็อัตราส่วนเงินทุนหมุนเวียน current ratio ก็จะมาเอาสินทรัพย์หมุนเวียนนะครับ current ratio ก็เอาสินทรัพย์หมุนเวียนหารด้วยหนี้สินหมุนเวียนนะครับก็จะได้ออกมาเป็นกี่เท่า นะครับ หนึ่ง เจ็ดจุดห้า เจ็ดจุดห้า ต่อ หนึ่ง เท่านะครับ อันนี้ก็เป็นอัตราส่วนเงินทุนหมุนเวียน เป็นการสภาพคล่องนะครับ อัตราส่วนสินทรัพย์คล่องตัว Quick Ratio ก็เอาสินทรัพย์หมุนเวียน ลบสินค้าคงเหลือ ลบเงินมัดจำวัสดุ สิ้นเปลือง หารด้วยหนี้สินหมุนเวียนนะครับ ก็เท่ากับ เจ็ด รอบนะครับ ประสิทธิภาพในการใช้สินทรัพย์อัตราหมุนเวียนของลูกหนี้ ขายสุทธิลูกหนี้ต่อเฉลี่ยก็ receivable turnover นะครับ ขายสุทธิหารด้วยลูกค้าเฉลี่ยก็ได้กี่ครั้งต่อปีนะครับ อัตราส่วนเงินทุนหมุนเวียนของสินค้า ต้นทุนสินค้าขายสินค้าคงเหลือเฉลี่ย inventory turnover นะครับ ก็กี่รอบนะครับ ระยะเวลาเรียกเก็บหนี้นะครับ receivable turnover period นะครับ ก็เอา สามร้อยหกสิบห้า คูณด้วยลูกหนี้หารด้วยยอดขายนะครับ ก็ใช้กี่วันนะครับ ระยะเวลาสินค้าคงเหลือ inventory turnover period ก็ใช้ระยะเวลา สามร้อยหกสิบห้า วัน คูณด้วยสินค้าคงเหลือหารด้วยต้นทุนขาย ก็จะออกมาเป็น หนึ่งจุดสี่ วัน ความสามารถในการบริหารงานนะครับ อันนั้นอันดับที่สองเนี่ยเป็นเรื่องของประสิทธิภาพการใช้สินทรัพย์นะครับ ถ้าเป็นการคล่องตัวนี้ก็จะเป็นอัตราส่วนเงินทุนหมุนเวียน current ratio เอาสินทรัพย์หมุนเวียนหารด้วยหนี้สินหมุนเวียน ก็จะเป็นอัตราส่วนเงินทุนหมุนเวียนเป็นสภาพคล่อง อัตราส่วนสินทรัพย์คล่องตัว Quick ratio ก็เอาสินทรัพย์หมุนเวียนลบสินค้าคงเหลือลบเงินมัดจำวัสดุสินเปลือง หารด้วยหนี้สินหมุนเวียนก็เป็นอัตราส่วนสินทรัพย์คล่องตัว ก็จะดูว่าหมุนเวียนได้กี่รอบนี่คือสภาพคล่องนะครับ ส่วนการประสิทธิภาพการใช้สินทรัพย์นะครับ อัตราหมุนเวียนของลูกหนี้เนี่ยขายสุทธิหารด้วยลูกหนี้เฉลี่ยนี่ก็เป็นประสิทธิภาพการใช้สินทรัพย์ อัตราหมุนเวียนของสินค้า ต้นทุนสินค้าหารด้วยสินค้าคงเหลือเฉลี่ยก็เป็นอัตราหมุนเวียนของสินค้านะครับ เป็นประสิทธิภาพนะครับ ระยะเวลาเรียกเก็บหนี้นี่ก็เป็นประสิทธิภาพเหมือนกัน ใช้เวลาคูณด้วยลูกหนี้หารด้วยยอดขายนะครับ ออกเป็นจำนวนวัน แล้วก็ระยะเวลาสินค้าคงเหลือนะครับ inventory turnover period นี่ก็ใช้ปี สามร้อยหกสิบห้า วัน คูณด้วยสินค้าคงเหลือหารด้วยต้นทุนขายก็ออกมาเป็นจำนวนวันว่ามีความมีมีระยะเวลาสินค้าคงเหลือเท่าไหร่ ความสามารถในการบริหารงานนะครับ อันนี้จะใช้ Return on Assets อาร์ โอ เอ นะครับตอนนี้ก็เป็นความสามารถในการบริหารงาน ถ้ามีการถามว่าความสามารถในการบริหารงานก็มีการผลตอบแทนจากสินทรัพย์ทั้งหมดนะครับ ก็ Return on Assets Return on Asset ก็ อาร์ โอ เอ กำไรสุทธิหารด้วยสินทรัพย์ทั้งหมด กำไรสุทธิคูณร้อยกำไรสุทธิคูณร้อยหารด้วยสินทรัพย์ทั้งหมดก็เป็น อาร์ โอ เอ นะครับผลตราผลตอบแทนจากสินทรัพย์ทั้งหมดนี่ความสามารถในการบริหารงาน อัตราผลตอบแทนจากส่วนผู้ถือหุ้น อันนี้ก็เป็น อาร์ โอ อี อาร์ โอ อี ก็เป็นความสามารถในการบริหาร Return on Equipment Equity นะ Equity กำไรสุทธิคูณร้อยหารด้วยส่วนของผู้ถือหุ้นทั้งหมดนะครับ อาร์ โอ อี อาร์ โอ เอ กำไรสุทธิคูณร้อยหารด้วยสินทรัพย์ทั้งหมดนะครับ เป็น อาร์ โอ เอ คือสินทรัพย์ asset นะครับ สินทรัพย์ asset ก็ อาร์ โอ เอ นะครับ ส่วน อาร์ โอ อี equity equity ก็ส่วนของผู้ถือหุ้นนะครับ ก็ return on equity นะครับ ก็คูณร้อยนะครับ ออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์กำไรขั้นต้น gross profit margin นะครับ gross profit margin กำไรขั้นต้นอัตรากำไรขั้นต้นก็ใช้วิธีการกำไรขั้นต้นคูณร้อยหารด้วยยอดขายนะครับ ทีนี้มาดูถ้ามาดูความสามารถในการชำระหนี้นะครับ ถ้าถามความสามารถในการชำระหนี้ก็ต้องดูอัตราส่วนแห่งหนี้ debt ratio หนี้สินต่อทรัพย์สินทรัพย์รวมนะครับหนี้สินต่อสินทรัพย์รวมนะครับ ถ้าน้อยน้อยนะครับ สินทรัพย์รวมนะครับ ก็แสดงว่ามีความสามารถในการชำระหนี้นะครับ อัตราส่วนแหล่งเงินทุนความสามารถ debt of equity ratio นะครับ อันนี้ก็จะเป็นหนี้สินทั้งหมดส่วนส่วนผู้ถือหุ้น ก็เป็นสัดส่วนน้อยก็จะมีระยะเวลานะครับ นี่ก็เป็นความสามารถในการคืนทุน การวิเคราะห์เวลาคืนทุนนะครับ ก็งวดเวลาที่ได้ทุนคืนนี่ก็เงินสดลงทุนงวดแรกหารด้วยเงินสดรับสุทธิ ก็จะเป็นระยะเวลาคืนทุนนะครับ ก็มีแผนการดำเนินงานก็เรียกว่า เอ่อ เรียกว่าอะไรฮะ เรียกว่าเป็น action plan นะครับ action plan นะครับ แผนการดำเนินงานมี action plan นะครับ มีแผนฉุกเฉินนะครับ แผนฉุกเฉิน แผนฉุกเฉิน แผนธุรกิจไม่ได้เป็นไปตามเป้าหมายจะทำอย่างไรนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่าง สรุปตัวอย่างที่สามนะครับ เป็นแผนธุรกิจก็มีบทสรุปผู้บริหาร วัตถุประสงค์ของแผนธุรกิจ วิสัยทัศน์พันธกิจเป้าหมายคำขวัญ ลักษณะทั่วไปของธุรกิจนะครับ เอ่อ Five Force Analysis อันนี้ก็มี Five Force Analysis ด้วย ขอบเขตของธุรกิจ สถานะของธุรกิจนะครับ คู่แข่งแนวโน้ม สินค้าผู้จัดลักษณะผู้บริโภคก็คือคล้ายๆกับการวิเคราะห์ SWOT นั่นเองการลักษณะที่การวิเคราะห์โอกาสอุปสรรคจุดแข็งเอาปัจจัยทั้งหมดเนี่ยมาวิเคราะห์นะครับ กลยุทธ์ขององค์กรนะครับ กลยุทธ์ขององค์กรโครงสร้างกลุ่มผู้บริหารแนวทางจัดธุรกิจนะครับ แผนการตลาดวิจัยตลาด แผนการตลาด แผนการดำเนินงานการลงทุน รายละเอียดแผนปฏิบัติการ คู่มือขั้นตอนวิธีการนะครับ แผนการเงิน สมมติฐาน งบประมาณรายได้ งบการจ่าย ประมาณงบการเงินนะครับ การวิเคราะห์อัตรา ผลตอบแทน การวิเคราะห์ระยะเวลาคืนทุน การวิเคราะห์อัตราส่วนทางการเงิน การวิเคราะห์จุดคุ้มทุน แผนฉุกเฉิน แผนในอนาคต ประเมินความเป็นไปได้ ปัจจัยการผลิตแห่งความสำเร็จ แล้วก็มีภาคผนวกทีนี้เดี๋ยวเราไปดู การวิเคราะห์ทางการเงินนะครับ แผนวิเคราะห์ทางการเงิน ขอดูการวิเคราะห์เดี๋ยวนะการวิเคราะห์ทางการเงินอยู่หน้าไหนเอ่ย ที่พิเศษก็คือรายเจ้านี้เขามีการวิเคราะห์ worst case ด้วยนะครับ เป็นกรณีสถานการณ์เลวร้าย ถ้ามีการกรณีสถานการณ์เลวร้าย worst case ก็จะไม่มีการจ่ายโบนัสนะครับ ในสถานการณ์เลวร้ายก็วิเคราะห์ไว้ด้วยนะครับ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ สำรองไว้เพื่อขยายสาขาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็มีสถานการณ์เลวร้ายก็มีการวิเคราะห์ การวิเคราะห์ผลตอบแทน การลงทุนนะครับ ก็มีเรื่องของ เอ่อ เอ็น พี วี นะครับ เอ็น พี วี นะครับ แล้วก็ internal ไอ อาร์ อาร์ internal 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 rate of return ก็ ไอ อาร์ อาร์ ผลตอบแทนที่ได้รับการจากการลงทุนนะครับ เป็นกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ มีการวิเคราะห์ กรณีดีเลิศไว้ด้วย เคส แล้วก็ อันนี้ ก็มีการวิเคราะห์กรณีเลวร้าย กรณีดีเลิศนะครับ กำไรจากการดำเนินก็ อี บิท นะครับ ระยะเวลาคุณ payback payback period นะครับ เพราะว่าคืนทุนใน สามจุดสองห้า ปีนะครับ ก็ ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับ ของ payback period กระแสเงินสด กระแสเงินสดนะครับ อันนี้ก็ไม่เอาสูตรให้ดูนะครับ แต่ว่า ก็วิเคราะห์เลย อัตรากำไรขั้นต้นกี่เปอร์เซ็นต์ สภาพคล่อง นะครับ อัตราส่วนทางการเงินก็มี current ratio quick ratio นะครับ มีการ gross profit margin กำไรขั้นต้น net profit margin มี อาร์ โอ เอ ต่อสินทรัพย์นะครับ ผลตอบแทนต่อผู้ถือหุ้น อาร์ โอ อี นะครับ อัตราส่วนหนี้สินระยะยาว long term debt ratio อัตราส่วนหนี้สินต่อทุน ดี บี ratio นี่น่าจะเป็นสูตรสำเร็จนะครับความสามารถในการจ่ายดอกเบี้ย time interest พันนะครับ อันนี้ก็เป็นการคำนวณวิเคราะห์ จาก การวิเคราะห์อัตราส่วนทางการเงินพบว่า มีสภาพคล่องทางเงินสูงมากนะครับ สภาพคล่องทางการเงินอันนี้สรุปให้เลยนะครับหน้าตาทางการเงินถึงแก่นสูงแนวโน้มนะครับ แล้วก็กำไรขั้นต้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลด target นะครับ มีแนวโน้มก็มันเป็นเป็นการวิเคราะห์สถานการณ์นะครับ เฉลี่ยหกเปอร์เซ็นต์นะครับ ผลตอบแทนมีค่าดี ติดลบเนื่องจากผลเงินขาดทุนแต่มีแนวโน้มดีขึ้นในปีที่สอง สถานการณ์อยู่ในเกณฑ์ดีนะครับ ก็เป็นการวิเคราะห์นะครับ วิเคราะห์อัตราส่วนทางการเงินการวิเคราะห์จุดคุ้มทุน แล้วก็ มีแผนฉุกเฉินนะครับ มีแผนฉุกเฉินนะครับ มีแผนฉุกเฉินแล้วก็มีแผนในอนาคตด้วย นะครับว่าจะทำยังไงนะครับในการประเมินความเป็นไปได้ด้วย นะครับ ว่ามีโอกาสยังไง